เพชรชาวดิน อุ๋งอิ๋งมาไกลเกินฝัน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี หลาดน้อยอุ๋งอิ๋งสู้กูสู้คนเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่ได้เกริ่นเอาไว้ครับ เพชรชาวดิน อุ๋งอิ๋งมาไกลเกินฝัน ฝันของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มีความฝันว่าอยากจะขึ้นแสดงบนเวทีหมอลำ อยากมีรายได้ในทุกๆวันแค่นั้นเอง บ่คิดบ่ฝันครับ มาไกลเกินฝันเหล่านั้น เป็นอย่างมาก จากเด็กน้อยผู้หนึ่งครับ ร้องเพลง ร้องเพลงประกวด ตั้งแต่ระดับประถม แต่บ่เคยหยังครับ บ่เคยเอา เอาความมานะหรือว่าความชัยชนะเหล่านั้น มาเล่าสู่ผู้อื่นฟัง เข้ามาอยู่ในองค์กรหมอลำหมอลำ ถ้าครูทั้งอุบลว่าเอามาเปิดเผยเฮาก็บ่ฮู้ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้แชมป์ในระดับประเทศ ของการประกวดหัตถกรรมนักเรียนนักศึกษาเนาะ สองสาม ปีซ้อนบ่ธรรมดา แต่อุ๋งอิ๋งเก็บเอาไว้ครับ บ่บอกบ่โฆษณาว่าเจ้าของมีดีกรี ดีกรีแชมป์มาก่อน เพียงแค่บอกว่าหนูมาหา อ่า อยากมาขึ้นวงใหญ่ซื่อๆแค่นั้น แต่โชคชะตาวาสนานำทรงวาสนานำพาครับ ทรงหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จากนักร้อง ตามตลาดนัด ตามรถแห่บ้านๆ มีผลงานในระดับประเทศ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย ถือว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นศิลปินแถวหน้าระดับประเทศไปแล้ว จากเด็กน้อยในมือนั้นครับ สิบหก ปี ก้าวย่างสู่วงการหมอลำ สอง ปีเศษๆ สอง ปีกว่า จากที่ว่าขึ้นบนเวทีใหญ่ เป็นศิลปินบนเวทีมีเงินใช้ในทุกๆวัน กลายมาเป็นดารา ทั้งจอเงินและจอแก้ว กลายมาเป็นผู้ลงทุนสร้างหนัง กลายมาเป็นต้นแบบ ของเด็กยุคใหม่ แห่งวงการหมอลำ กลายมาเป็นคนที่มาพลิก พลิกวงการหมอลำ หรือเฮ็ดให้วงการหมอลำได้สั่นกระพือ จากเด็กน้อยบ้านๆครับ แต่ผลงานของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นที่จับตามอง เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ เข้ามาอยู่ในองค์กรหมอลำ ในระยะปีกว่าๆมา ปีแรกปีกว่าๆ มีผลงานเพลงติดต่อกันหลายซิงเกิล หาได้ยากครับศิลปิน ที่จะออกซิงเกิลติดต่อกัน หลายซิงเกิล และก็ล้วนแล้วแต่ติดมาแรงทุกซิงเกิล เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีศิลปินคนใดทำได้มาก่อน ถือว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้มาพลิก พลิกวงการหมอลำ วงการบันเทิงให้ตื่นตาตื่นใจ จากผู้ที่วิ่ง วิ่งตามฝัน แล้วฝันเป็นจริง กลายมาเป็นศิลปินที่เป็นผู้นำทีมงานได้ ในระยะเวลายังไม่ทันข้ามปี เข้ามาในองค์กรหมอลำบ่ทันได้ข้ามปีย้อน เป็นศิลปินระดับแถวหน้า เป็นศิลปินผู้ดึงดูด หรือว่าเป็นแม่เหล็กให้กับวงหมอลำได้ บ่ธรรมดาครับ ยากที่ศิลปินในวงการหมอลำจะทำได้ ดังนั้นครับ อุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวแห่งวงการหมอลำที่ทำได้ขนาดนี้ ถือว่าเป็นศิลปินที่มาสร้างความฮือฮา สร้างความตื่นตาตื่นใจ มาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้เกิดกับวงการหมอลำ จนลุกลามถึงวงการบันเทิง บ่ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะไปทางไหนก็แล้วแต่ ไปออกรายการทีวี ก็เป็นที่น่าจับตามอง มาถ่ายละครครับ เหล่าดาราศิลปินก็ฮักก็แพง นั่นคือวิถีชีวิตของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพชรชาวดิน ที่มาไกลเกินความฝันเอาไว้ ปัจจุบันถือว่ามาเป็นโลโก้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้ว และก็มี มีคนกล่าวขานหรือสะพัดในตำแหน่งบอสน้อยแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโดยปริยาย เนื่องจากว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นลูกบุญธรรมของผู้บริหารวงนั่นเอง ขอบคุณพี่น้องปองปายขมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิงที่เข้ามาแย่งช่องไทยสีเกตชาแนล อย่าลืมครับคายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม